กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะอ่าวันนี้เรามีสูตรมาแนะนำ มันเป็นสูตรของเราเองอผมจะซื้อนะ ผมมาที่ทุนแค่เนี้ย ไม่ซื้อดีกว่า วันนี้ใช้สูตรนี้ดีกว่าเออมา auto นี่แหละมา จัดไปที่สามสิบหมุนก่อนนะจังหวะนี้มาแล้วหกบาทโอ้ bet ละแปดนะแต่ bet bet ต่ำอยู่แค่ไป วีสิบสองมันต้องค่อยๆได้หรือว่าไม่ได้ไม่เลิกเว้ย โอ้จังหวะนี้เออ มาดูกันว่าสามสิบรอบที่เราซื้อไปอ่ะมันจะเข้าสักกี่รอบกัน สามสิบรอบนะ auto ของเราสามสิบรอบเอ้ยหน้าเขียวมาหรือเปล่าช่องสองหน้าเขียวมาอย่างนี้ ต่อ combo ไปหนึ่งดอก มันไม่ใช่วายอ่ะเออเราจะแคป scatter อืมเหลือสิบหกรอบ สิบหกรอบ เฮ้ย ก็ยังถือว่า ก็ยังถือว่า <laughs> จะเหลือสิบกว่ารอบแล้วอะสิบรอบแล้วเนี่ย โอ้โห เจ็ด เจ็ดแล้ว แล้วก็เอ้ยมี เออคิดอยู่มาไหมต้องมาแปดสิบหกบาทก็ยังดีหน้าเขียวต่อจังหวะนี้คูณสี่เข้าไปแล้ว Y มา A ต่อแล้วก็โอ้โหหมดแล้วแหละจังหวะ ดูลายแล้วน่าจะหมดแล้วแหละเมื่อกี้ไม่น่าจะมีอะไรต่ออีกหกรอบสุดท้ายมา มาที่หกรอบสุดท้าย สอง J O ไม่มี J โอ้โหเป็น Y เอ้ย A ก็ยังดี เอ้ย J เข้ามาสวม เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเก้าสิบเก้าบาท Y คู่โอ้โห Q โอ้โหไม่มี Q Q สามมานอนรอเมื่อกี้ อืม อือ Y เป็นเป็นแถบเลย อ่าจบลงไปนะที่สามสิบ หมุนนะสามสิบ auto นะ เราจะใช้สามสิบ auto ก่อนแล้วก็เราก็จะปั่นธรรมดาด้วย อ่า มา อย่างเงียบแล้วเว้ยเอ้ยหน้าเขียวต้องมาแล้วหน้าเขียวช่องสองโอ้โหสิบกับ A มาทำไมวะโอ้ สลัดผักเอ้ย โอ้โคตรเหี้ยเลย อืมแล้วก็นั่นไงวายมาก็ไม่มีค่าเลยโอ้หัวร้อน จากสี่สิบ อืม สิโอ้ เฮ้ยสี่สิบแปดยังได้อยู่ยังมีกำไร ยังเหงาก็พอโอ้สิบสองบาท แตกแต่แตกน้อยเออเจ็ดสิบหกก็ยังดีโอ้โหทำไมขอหน้าเขียวไว้ช่องแรกมา โอ้โห โอ้ J ก็ไม่ได้ Y เออ J J ช่องสองโอ้ Y มาก็ดีอย่างว่านี้สิบช่องสามต้องมาแล้วแหละ Y คู่อย่างนี้โอ้โห คอมโบคอมจอยโอ้โหโคตรเอาไหลเอาไหลเอาอะคูณห้าเข้าไปแล้วมาคูณหกโอ้โหจบที่คูณห้า คูณหกมันไม่แตก คูณหกมันไม่มีอะไรต่อ พันห้าร้อยนะหนึ่งพันห้าร้อยนะ กับ bet สี่สิบเดือดของเรานะ อืออย่าเพิ่งเงียบนะอย่าเพิ่งเงียบนะดันขึ้นไปต่อ คิดถูกคิดผิดเนี่ยขยับ bet เนี่ย อืมโอ้โห แตกว่ะแต่แตกน้อย เอ้ยสองร้อยได้อยู่ เข้ามาเรื่อยๆนะมีกันให้เสี่ยวเรื่อยๆ J ต้องมาแล้วช่องสองเพื่อเอ้ย Q ก็ได้ เหลือ J โอ้โห A ใกล้เคียงใกล้คำตัวอักษรไม่ใกล้เคียงโอ้โหสิบนอนมามันมาอะไรเยอะขนาดนั้น โอ้โห มา เฮ้ย แตกแต่แตกน้อยว่ะแตกดอกน้อยแต่เสียดอกใหญ่ว่ะเรา bet หนักด้วยแหละเรา bet ร้อยอะ เออ โอ้โห scatter เมื่อกี้ไอ้วายหรือเปล่าตัวข้างหลังนึกว่า scatter นึกว่า free spin เข้าโอ้โห ลูกตาผมไม่ค่อยดี วายมาอย่างนี้ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่าไม่ได้โอ้โหได้นิดเดียว ไม่ได้ครึ่งเลยอะ โอ้ โอ้ เจ๊ โอ้โห เฮ้ย ต้องเข้านะ หมดแล้วนะต้องเข้าเอ้ยเฮีย มาว่ะโอ้โหเมื่อกี้เห็นวายนึกว่าใช่อุตส่าห์ดีใจสักพักดีใจเกอร์สุดท้ายมาจริงโอ้โหโคตรเอา bet ร้อยดิเจอไปดิ bet ร้อยดิ โอ้โหอย่างตึง ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลย โอ้ย กูเราแม่งได้ว่ะ แต่จะเข้าหรือเปล่าหมุนให้มันเข้ามันจะเข้าหรือเปล่า เอ้ยคิวมาสวยจังหวะนี้หกร้อยเข้าไป โอ้ขอหน่อยขอกำไรหนักๆหน่อย อืม โอเค โอเคไม่ได้ไม่มีอะไรต่อ สองไม้สุดท้าย หนึ่งไม้สุดท้าย เอ้ยยังมีจังหวะจังหวะปลอบใจรางวัลท้ายเกมเอ้ยเป็นวายสวยดิอย่างนี้โอ้โหดอกใหญ่สองพันสี่หน้าเขียวต้องมาแหละช่องสองโอ้โหหน้าเขียวมาช่องสาม โอ้โหจะบ้าตาย โอ้ยนิดเดียวคือแบบได้ไหลต่อแล้วมัน โอ้โหมาแตกกับไม้สุดท้ายเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่เท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันสองโอ้โห ตึงจัดเลยพี่ก็ตึงจัดเลย มาใส่กันต่อนะ โอ้ แต่ผมว่ามันมีแววอ่ะ มันมีมันมีกลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นเอ้ยแตกอยู่ยังได้อยู่ อืม แต่ผมก็ยังคิดว่ามันมีกลิ่นอ่ะผมว่าคลิปนี้ผม พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะผมปั่นแค่นี้ก่อนดีกว่านะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ชื่นชอบสูตรนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์บอกกันได้นะใครชอบแบบไหนเดี๋ยวผมมาทำตามนะสวัสดีครับผม